สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง คือเก่าคนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกัน ใกล้ไปข้างนอกมาหิวข้าว ไม่ข้าวดอก <laughs> กับแกล้ม ว่าสิไปอันซื้อปูเลยได้ปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องโอ้ย ยำปลาแซลมอนจักยำจักตำดอก ใส่ปลาร้า ยำใส่ปลาร้าแซ่บๆ อืม อืมจวดพี่น้อง ชิมก่อนของมัก กินน้ำใดก็แซ่บน้ำนั่น ของมักอยู่กับคนกินนะจ๊ะ อืม ก็สิไปซื้อปู <laughs> ปูบ่มี ไม่ได้ปลามาแทน ปลาแซลมอน อืมมาพี่น้อง ยำใส่น้ำปลาร้าด้วยพี่น้องแซ่บ คือเฮาตำนี่ล่ะ ใกล้ไปอั่นบ้านหมู่มามื้อน่ะ หอมแดง คือดังหินว่ะ เพื่อพักพี่น้อง ไปล้าง <laughs> ให้สะเด็ดน้ำ โอ้ยแนวแก้ม ใส่กับแก้ม กับแก้ม ต้องมีแนวแก้มบัดนี้ มีอะไรก็กินไปชอบอันไหนก็กินไปนะจ๊ะ มาอยู่ประเทศปลาแซลมอนก็ต้องกินแซลมอน <laughs> แล้วแต่ผู้มักดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ตะกี้ไก่ก็กินบ่เป็นเด้ ไปกินเป็นย้อนไปกินซูชิ ซูชิ อาหารญี่ปุ่นเนาะ พอมาอยู่นี่ มาพ้อปลาแซลมอนนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยแซ่บ ขึ้นชื่อ เมืองไทยบ่แม่นโลละพันกว่าพุ่นติจ้ะปลาแซลมอนนอร์เวย์ พ่อไก่กับน้องชายไก่นี่มัก มักหลายห้างเที่ยวกลับเมืองไทยนี่เอาไป ค้นไปให้เด้อพี่น้อง ใส่กระเป๋าเดินทางไปโหลดใต้เครื่อง เผ็ด เผ็ดหัวหอย หมู่ไก่พวกเราตำปลาร้า หมู่อยู่นี่แหละ ตำปลาร้า สับแต่ว่าเพิ่นนั่งผัดสุกเนาะ เพิ่นเลยเอิ้นไปเอาโทรให้ไปเอา ก็เลยไปได้ ปลาแซลมอนมา ปลาแซลมอนนี่ซื้อได้จากบ่แม่นได้น้ำหมู <laughs> ได้น้ำหมูกับเพิ่นน่ะดองกระเทียมกับอัน ปลาร้าสับ มาให้ อยู่นี่มีหยังกะส่งอาหารการกินกันล่ะพี่น้องคนไทย ผู้ใดมีหยังกะแบ่งกันไปกิน ผู้ใดได้หยังมาจากอันเมืองไทยจังซี้เนาะ แบ่งกันไป ยามไปเมืองไทยจั่งซี้ก็ฝากกันพี่น้องฝากกันหิ้วอันนั้นอันนี้มา มาพี่บางอย่างมันหากินยาก ของแพง น้ำมึงนาฬิกา พริกแห้งพริกสดปลาแดกปลาร้าขนมา ยังของสดจั่งซี้ก็มาแบบอาทิตย์ละเที่ย มื้อนี้ก็ไปแวะ แล้วหมู่เพิ่นอยู่ในเมืองเนาะไปแวะร้านเอเชีย ก็ได้บักหุ่งบักกอมาจ้ะพี่น้อง ไปเห็นสะระแหน่งามงามอืมอืมอีกจักโบกก่อนคือเผ็ด <coughs> จวดมันก็นาฬิกาจ้ะอันยามแหมพี่น้องลองแป๊บนึงแล้วจะไปเอาน้ำก่อน อันนี้บักขามเปียกเลยนะจ๊ะ มาจอมาจอโอ้คัก ผักไก่บ่มาใส่นี่หมดจ้ะเพราะว่ากินบ่หมด ก็จะได้เก็บไว้กิน อีก โอ้น้ำตาไหล กลิ่นหอม <coughs> ไก่มักกลิ่นหอมมัน แดงตัวพี่น้อง กับกระเทียม กระเทียมเนี่ยไก่กัดกินกลมๆเลยเด้ ออกดัง <coughs> มื้ออื่นนี่นึ่งข้าวเหนียว นึ่งปลาจ้ำ ปลาร้าสับ ได้มันน้ำหมู ยามไก่กลับเมืองไทยนี่พ่อเราสิสั่งเราอย่าลืมปลาแซลมอนเด้อ <laughs> กับน้องสาย ในกระเป๋านี่สิมีปลาแซลมอนกับอัน เนื้อ เก้งเนื้อกวาง <coughs> แล้วก็เนื้อไอ้นั่นแหมพี่น้องตัวใหญ่ๆน่ะตัวมูสบ่กวางมูสไหม ไปฝาก เพราะว่าเมืองไทยมันหากินยากเนาะพี่น้อง ไอ้อยู่นี่นี่คือแบบไปล่าเองเด้ของป่า กวางป่า <coughs> เพราะว่ายังตะอ่อนเหรอแล้วก็ มีที่แถวนี้เนาะเป็นของแบบ ของเราจังนะของ บัดนี้ยามเขามายิงน่ะพี่น้องไอ้ เขาก็สิมาขออนุญาตเนาะเขาก็ต้องเอาใบขออนุญาตมา มายื่นเฮาจั่งซี้นะแล้วก็เขาก็มาขออนุญาตยิงเฮาสิเอาเป็นแบบ เป็นเงินก็ได้หรือว่าสิเอาแบบมาขอยิงในที่เฮาจั่งซี้เฮาสิเอาเป็นเงินหรือว่าเฮาสิเอาเป็นแบบว่า เป็นเนื้อก็ได้จั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากตาออดเลาสิบ่เอาเป็นเงิน เขาก็สิเอาเป็นเนื้อเป็นหยังมาแบ่งให้จั่งซี้แบ่ง ได้ส่ำกันกับกับของเขาเลยเดะจ้ะเขาสิแบ่งแบบ เป็นสัดเป็นส่วนมาให้เลยนะเขาได้ล่าได้เท่าใดจั่งซี้นะ ของแท้เลยเด้จ้ะ หาลางเที่ยลุงเนาะพี่ชายตาออดจั่งซี้เพิ่นก็ไปนำไปนำเขา แต่ตาออดนี่บ่เอาเลย <coughs> นั่งรออย่างเดียว แต่พวกก้อยบ่ค่อยกินเด้อจ้ะ ส่วนมากสิเอาไปเมืองไทยให้ให้พ่อให้ญาติจั่งซี้อยู่เมืองไทยพวกเนื้อกวางพวกหยังค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะอาหารป่า อาหารป่ากินแซ่บเด้อพี่น้องบ่มีไขมัน บ่คือกวางเลี้ยง นี่เห็นบ่ห่าลางเทื่อยามไก่ถ่ายคลิปอะ แกก็เอาจากกล้องวงจรปิดนี่ล่ะยามมื้อคืนเขามากินหญ้ากินหยังจ้ะ ถ้ามื้อใดตื่นมาเห็นตั้งแต่เพิ่นเขาออกมากินหญ้าไก่ก็ไลฟ์สดให้เบิ่ง บ้านก็อยู่เทิงเขาเนาะ สองกิโลขับรถจากบ้านไกลลงไปถนนใหญ่แต่ว่าอยู่นี่เขาดี จังลูกไก่น่ะ วันอังคารเลิกเร็วแท็กซี่ก็สิไปรอรับมาส่งถึงบ้าน ตรงเวลาเป๊ะ แล้วรถเมล์อีหยังเสียเขาก็สิมารับลูกเราเป็น ทุกมื้อปกตินอกจากมื้อใดแบบใกล้จะไปส่งหรือว่าตาออดสิไปส่งจ้ะถ้ามื้อใดลมแรงๆฝนตกก็ ก็บ่อยากให้ลูกขี่รถเมล์ไปเนาะแต่ว่าเขามารับถึงที่เลยเดะมารับแล้วก็มาส่ง รถเมล์เด็กน้อย บ้านเราก็สิขึ้นรถตู้ล่ะไปเนาะ เด็กน้อยนักเรียน แต่ส่วนมากน้องพอลิน่า ใจกับแฟนสิไปส่งมากกว่าหั้นนะ เพราะแฟนเพิ่นก็ เลยไปเฮ็ดงานเลยจั่งซี้ เข้าออฟฟิศเลยจั่งซี้ เริ่มหนาวแล้วบ่อยากให้ลูกไปยืนท่ารถเมล์ ยืนก็บ่โดนดอก มันมาเป๊ะ รถเมล์เนี่ย เขาสิรู้ได้ว่าลูกเขาท่าอยู่หม้องใดหม้องใดจั่งซี้เขาสิประจำถ้าขี่มาใกล้ๆเขาก็สิชะลอเบิ่งถ้าบ่เห็นเขาก็จั่งขับผ่านค่ะเพราะว่าบางมื้อก็ส่วนมากก็สิไปส่งลูกเอง ความเปียก <laughs> โอ๊ย คลิปยาวแล้ว ยาวย้อนว่า จักโบกส่งท้ายก่อนจ้ะ อันนี้ก็จะกินต่อเป็นกับแกล้มจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แกในเด้อจ้า ก็ฝากช่องน้อยๆของแม่ไก่พาแซ่บในเด้อจ้ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ บอกไปบอกมาก็เลยโดน